ในที่สุดการเริ่มต้นของนักผจญภัยที่แท้จริงก็ได้เริ่มขึ้นสักทีมีอะไร รู้จักกูหรือไง เอาล่ะ วันนี้กูก็จะมาเล่นมินิเกมของเกมเชียนี้นะ มีมินิเกมหลายอย่างมากเลย นี่ดีกว่า นี่คือมินิเกมฆาตกรใช่ไหมมีโอกาสเป็นฆาตกรอยู่ที่ 0.6% ทำไมทุกคนเป็นตัวอย่างนี้หมดเลยวะเนี่ย ผู้บริสุทธิ์ โอเคอะเฮ้ย 1% 0.9 สรุปยังไง เมื่อกี้ยังไม่ได้ทำหาเลยแต่อยู่มันก็จบเกมเฉยเลยเฮียอย่ามายุ่งกับกู กูเป็นผู้บริสุทธิ์มันไม่ปลอดภัย กูควรจะอยู่กับเพื่อนใช่ไหม ไม่ดิ กูไม่ควรอยู่กับใครเลยเฮ้ยเฮียทำไมมึงหันมาน่ากลัวกันไว้เหี้ยกลัวไปทางไหนดีวะเนี่ย กูเป็นสีขาวควรอยู่ที่สีขาว เฮ้ย ฆาตกรอยู่ไหน เสียงอะไร เฮ้ยจี้เสียงอะไรวะ โอ้แบบใหม่ เป็นคนธรรมดาแกผู้บริสุทธิ์ ไม่เอา ไม่เอา กูต้องหาที่แนบเนียนมากกว่านี้ เอาจริงเขาทำแบบออกมาสวยมากเลยเนี่ย What the fuck ตอนนี้กูเป็นผีแล้วใช่ไหมฆาตกรอยู่ไหน มึงใช่ไหม กูจำมึงได้ เฮ้ย ตำรวจยิงมาเลย การนี่แหละไม่ได้มีบ่อยๆวัดตำรวจ ไอ้เชี่ยนี่เป็นฆาตกร มึงอยากต่อยกับวิญญาณไหมสนี่ วัด อะไรวะเนี่ย ตำรวจทำไมมึงทำอย่างนี้ กูแพ้นี่คืออะไร เฮ้ยว้าว เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้ฆาตกรคือคนไหน วัดอะเฮ้ยฆาตกรสักตาเหอะนะ
มันจะยากอะไรนักหนาวะไอ้เหี้ย
โอ้โห เฮ้ย เอาเงินจริงด้วย เดี๋ยวนะ ไอคนที่ยืนนิ่งคือศพใช่ไหมเนี่ยไอ้นั่นมันฮะทำไมมึงเป็นนักธนูสองตัว
สรุปคือเมื่อกี้กูหลุดไอ้เหี้ย
ไหนสุดกูก็ได้เป็นนักธนู วัด กูเจอแล้วอ่ะ the fuck เดี๋ยวนะ ว้าว เข้าไปสิวะ มึงเป็นผีมึงก็ต้องทะลุได้สิวะ นี่ไงผู้บริสุทธิ์ เฮ้ย มึงจะไปแย่งเงินกูทำไมเนี่ย กูคราฟของก่อนดีกว่า เฮ้ยเงิน yes เฮ้ยเราต้องโหน7 วิเอามาทำหอยเนี่ย เฮ้ย มึงจะยิงกูนะยี่บาย กูก็แค่คนบริสุทธิ์ที่จิตใจไม่บริสุทธิ์ อ้าวเอ้ยเหนื่อยใจโว้ย เสียงมันอยู่แถวนี้ มึงแน่ๆยิบหาย รอดแล้วใช่ไหม เก็บเงินซื้อกระสุนปืนดีกว่ากู เออนี่คือพลังแห่งตำรวจสินะ ถ้าเก็บปุ๊บเราจะได้ปืนนี่แหละสิ่งที่กูต้องการหวัดไงเหลืองเล่นมันเลย เน่าฆาตกรไล่ฆ่าไล่เหี้ยไอ้แดงวิ่งไป อย่าให้ไอ้น้ำเงินเจอเด็ดขาดง้างธนูยิงมันเลย ไปเลยมะเขือเทศสองคนซาลามันเดอร์มะเขือเทศยิงมันแห้งยิงไอสัตว์ว่าไปเยอะกลายเป็นขนมเรียบร้อยวัดอ้าวเข้ามาเล่นไอ้นี่เกมเยี่ยนี่ทำไมเนี่ยแทบไม่ได้ทำหาอะไรเลยแต่ก็เป็นฆาตกรแล้วฆ่าพวกแม่งให้หมด จะได้จบคลิปสักทีกูจะไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยโว้ยเสียงแม่งอยู่แถวนี้แต่อยู่ทางไหนเหี้ย